ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดู map ที่เราสามารถเล่นเป็นไททันได้ทุกตัวครับ ใน map นี้มีไททันตั้งแต่ตัวเล็กไปจนถึงไททันที่อัปเกรดเต็มระบบ และไททันแต่ละตัวมี skill สุดเท่ที่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าไททันใน map นี้จะเท่ขนาดไหน และตอนนี้เรากลับมาอยู่ใน map Skibidi นะครับ Skibidi Toilet นั่นเอง เราจะมีฝั่งไททันนะครับกับฝั่ง Toilet นะครับพวกหัวส้วมอยู่ฝั่งนู้นนั่นเองนะครับผม เราสามารถเลือกเล่นได้หมดเลยนะท่านผู้ชม map นี้ค่อนข้างดีแล้วก็ทำโมเดลค่อนข้างสวยเลยลองดูดิ ดูทีวีดิ ดูไททันทีวีโคตรเท่นะท่านผู้ชม แต่ตัวละครที่เราไม่สามารถเลือกได้ก็คงเป็น หัวนาฬิกาอันนี้นะครับผม เราน่าจะต้องเสีย Robux ในการเล่นตัวนี้ 399 ค่อนข้างแพงเลย แล้วก็ตัวข้างล่างได้ด้วยนะครับซึ่งก็ยังไม่เล่นแล้วกัน เล่นตัวฟรีก่อน ตัวฟรีนี่เยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชม เราสามารถเล่นไททันได้แทบทุกตัวเลยเหมือนเนี้ยเดี๋ยวไปลองดูตัวเล็กๆก่อน ตัวเล็กๆมีอะไรบ้างนะครับ มีหัวกล้องนะครับ หัวลำโพง แล้วก็หัวทีวี แต่ละตัว skill จะไม่เหมือนกันเลยนะท่านผู้ชม แต่ตัวเล็กๆเนี่ย skill จะน้อยกว่านั่นเองนะครับ พวกตัวใหญ่นี่คือเหมือนกับในแอนิเมชันเลย <laughs> เดี๋ยวลองสักตัวหนึ่งเอาไอ ตัวไหนดีตัวสีดำแล้วกันนะครับ นี่แล้วเราก็เลือก city หรือว่าเลือกเมืองอื่นก็ได้นะครับ นี่เราก็จะมา warp ไปที่เมืองเมืองนั้นนั่นเอง เวลาใช้ skill ก็กดไปที่นี่เลยครับ equipment นั่นเองนะครับผม ทีนี้ก็จะสามารถ ใช้ได้ ยังหัวกล้องนี่เราจะมีอะไรบ้างใส่หูฟังนี่เลย เฮ้ยโคตรเท่เวลาใส่หูฟังนะครับ แล้วก็ equip lens ได้นะแปะเลนใส่เลนไปที่เลนกล้องได้ครับ แล้วก็ใส่อะไรได้อีก equip table เหรอ โอ้ เอา iPad ขึ้นมาดูได้เนี่ย เราไม่ดูแล้วกัน โอ้ มี jetpack ด้วยเหรอ นี่โอ้ยโคตรเท่ แล้วเรา สามารถใช้ jetpack ได้ไหมวะเนี่ย น่าจะ อุ้ยโอ้โห ใส่ไอ้ไม้โถส้วมที่ได้ด้วย เอาไว้ดูดพวกหัวส้วมนะครับผม ใส่เจ็ตก็ได้นะตรงนี้ เราน่าจะใช้บินได้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไงใช้บินได้ start flying นี่เลย <laughs> แล้วบินอยู่แค่นี้เหรอเนี่ย <laughs> บินไม่ได้สูงมากกว่านี้เลยเหรอเนี่ย เอาได้ประมาณนี้นะครับ คือยิ่งไอ้พวกตัวเล็กๆนี่ก็จะทำได้ประมาณนี้ก็เยอะอยู่นะท่านผู้ชม ลองดูโคตรเท่เลยนะstop flying ได้นะครับอย่างตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมาลองดูหัวลำโพงสิท่านผู้ชมว่ามันทำอะไรได้ไหมเนี่ยเอาตัวแดงแล้วกัน ตัวแดงดูเอ้ยสีชมพูก็เท่เหมือนกันนะ เอาตัวแดงแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เอาตัวไหนคงเหมือนกันมั้ง ผมไม่ได้เล่นให้ดูทุกตัวแล้วกันท่านผู้ชมลองเข้ามาเล่นได้นะตรงนี้ โอ้มี skill น้อยจังเลย มี broadcast ตรงนี้ เป็น broadcast รู้สึกว่าเราจะเขียนอะไรลงไปได้มั้งนะครับ equip table ก็คือ iPad เหมือนกัน แล้วก็ equip jet เหมือนกันนะครับ อ๋อ jet หน้าตาไม่เหมือนกัน start flying ได้ บินได้ <laughs> Lower คืออะไรอะมี lower มี max ด้วยเหรอ คือบินเร็วขึ้นเหรอ หรือว่าอะไรวะ ตรงนี้กดไปไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ กด low ก็คือบินต่ำโอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อันนี้สูง อันนี้ต่ำนะครับ กดหยุดก็หยุดได้นั่นเอง แล้วก็มีมีด มีมีด2เล่มนะครับ รู้สึกว่าจะทำได้ประมาณนี้นะ หัวลำโพงทำได้ไม่เยอะเท่าไอหัวกล้องเลย อ่ะ มาลองสุดท้ายไอตัวเล็กๆแบบนี้หัวทีวีสิ เอาตัวไหนดีนะเนี่ย เอาตัวกลางแล้วกันท่านผู้ชม หัวทีวีคิดว่าน่าจะ มีเยอะกว่าหรือเปล่าหรือผมว่ามีเท่ากัน นี่ไงมีน้อยกว่าด้วย มีแค่ broadcast นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย stab อุ้ย assassin เหรอ นี่ <laughs> มีมีดโผล่ที่มือ แล้วก็ table เหมือนกันนะครับ backward นี่ กลับไปหันไปจิ้มข้างหลังได้ แบบนี้อู้ทำได้น้อยนะ บินก็ไม่ได้ตัวนี้ television ทำได้ประมาณนี้นะครับผม ลองมาดูไซส์กลางกันบ้างไหมท่านผู้ชม มันมีไซส์กลางนะครับ มีกล้อง ลำโพงและทีวีเหมือนกันเลย ลองเรียงตัวเลยแล้วกันโอ้ยนี่เป็นกล้องแบบว่ากล้องเหมือนกล้องหนังเลยนะเนี่ยเนี่ย <laughs> ก็เท่ broadcast ที่เราไม่ดูแล้วกัน เพราะว่ามันก็คงเอาไอ้นี่มาดูนี่วู้ นี่ยิง rocket ได้ <laughs> ยิงได้จริง ๆ ด้วยนะตรงนี้ โอเค เก็บ rocket ไปแล้วก็มีอะไร rocket ขวา อ๋อ มีมือซ้ายมือขวาด้วยเหรอ ยิงได้2มือตรงนี้ แสดงว่าเราถือได้2มือเลยปะเนี่ย เออ ถือได้2มือจริงด้วย ยิงซ้ายยิงขวาได้เลยครับ เฮ้ยก็เท่เลยว่ะนี้ แล้วก็ headphone นะครับ เอามาใส่หูได้มันประมาณนี้อุ้ยพอใส่แล้วมันก็เท่ขึ้นเลยนะ เอาจริงๆ equip jetpack jetpack ก็มีครับ รู้สึกจะทำได้หลายอย่างเลยนะ active jetpack ครับบินได้ ตัวนี้บินได้ ตัวนี้บินได้ แล้วก็สุดท้ายเป็นใส่เลนครับ เลนกล้องแค่นี้เลยนะครับผม รู้สึกจะทำได้ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนจะทำได้เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ มีจะลงจรวดเพิ่มเข้ามา ต่อไปมาดูหัวลำโพงเลยท่านผู้ชม <laughs> หัวลำโพงนี่เป็นเหมือนว่าสถานีเลยนะตรงนี้ นี่ใส่สูทขาวหัวลำโพงตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ย อุ้ยมีแค่3อย่างเองเหรอ equip book หนังสือขึ้นมาดูได้ <laughs> ขยันอ่านหนังสือซะด้วย แล้วก็broadcast ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เอามีดออกมาได้แค่นี้เลยเหรอ โอ้ น้อยจังเลย ตัวนี้ทำได้น้อยมากเลยครับ เอามีดออกมาจัดการพวกหัวส้วมได้แค่นั้นเลยเหรอ รู้สึกจะมีแค่นี้เลยนะครับทำอะไรไม่ได้มากมายเลยเนี่ยตัวนี้ ตัวหนึ่งครับ ระดับกลางหัวทีวี หัวทีวีระดับกลางนี่ คงจะมี skill เยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจเอามีแค่4อันเหรอ โอ้เรียกอะไรออกมาได้อะโอ้เรียกตู้ นี่เสกตู้ออกมาได้ <laughs> เก็บตู้ได้เก็บตู้ได้ครับ broadcast นี่เราไม่เอาแล้วกัน เฮ้ยอันนี้ที่อะไรอ่ะวู้เฮ้ยอันนี้เท่สุดแล้วเอ้ยอันนี้เท่ speaker ฮะอันนี้เอาลำโพงมาติดหลังได้นะครับผม เก็บก็โอ้โหเก็บก็เท่นะตรงนี้ เอ้ยตัวนี้ใช้ได้เลยว่ะ equip speaker <laughs> เฮ้ยเท่อะแล้วมันอย่างอื่นได้ด้วยปะอันนี้ equip TV เลือกได้2แบบครับ เลือกทีวีกับspeaker นั่นเองนะครับผม เฮ้ย ตรงนี้เท่ เหมือนตัวร้ายในสไปเดอร์แมนเลยท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ย มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ เฮลิคอปเตอร์ที่เราเล่นได้ด้วยเหรอ เฮลิคอปเตอร์แบบกล้องนะครับ ไอ้พวกถ่ายทอดสดนี่ไงเล่นได้จริงด้วย แต่มันไม่บินให้เลยอ๋อมันบินแบบระยะต่ำอยู่นะครับ แต่ว่าเราเลือกอะไรได้ไหม เราเลือกทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เฮลิคอปเตอร์คือเอามาบินเฉยๆเลย เป็นกล้องเฉยๆนะครับ <laughs> เอาไปสู้กับใครไม่ได้ ไม่มีอุปกรณ์อะไร เฮ้ย แต่ว่าลำนี้มันมีจรวดนะเว้ย ลำนู้นเหมือนเอาไว้ถ่ายทอดสดเฉยๆอันนี้มีจรวดด้วยนี่ไง ลำนี้ทำได้ <laughs> ลำนี้ทำได้ครับ shoot all นี่ยิงยิงยิงเลยยิง โอ้โหโคตรเท่ยิงได้หมดเลยอันนี้ shoot all rocket ครับ แล้วก็อันนี้ยิงแค่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ยิงแค่ด้านขวา เลือกที่จะยิงได้2ฝั่งหรือว่ายิงทั้งหมดเลยทีเดียวก็ได้นะครับเอ้ยตัวนี้เท่ว่ะเอ้ยตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ได้บินแต่บินช้าไปหน่อยแล้วก็เป็นหัวลำโพงที่เป็นแบบเฮลิคอปเตอร์ครับผมตรงนี้15 cooldown ตรงนี้ไอ้ cooldown นี่ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ <laughs> โคตรใหญ่เลยโอ้แต่มันทำอะไรไม่ได้ครับไปเอาไปเพื่อแบบว่าเปิดเสียงอย่างเดียวเลยทำแอนิเมชันได้อย่างเดียวนะด้านซ้ายมือนี่เป็นแอนิเมชันนะครับ น่าจะโอ้ มันก็คงเอาไว้เปิดแอนิเมชันด้านซ้ายนี้ละมั้งท่านผู้ชม run อันนี้ก็ไม่รู้อะไรอันนี้บินสูงขึ้นได้นะครับรู้สึกว่าเราจะต้องใช้ซ้ายมือนะเนี่ยท่านผู้ชมในการแบบว่าเล่นตัวนี้นะเปิดเพลงได้ <laughs> เปิดเพลงไม่เห็นมีเพลงเลยไม่เห็นมีเพลงเลยอ๋อหยุดบินก็ได้ด้วยเหรออ๋อหยุดบินได้ท่านผู้ชม อันนี้ต้องเล่นซ้ายมือเอานะครับเป็นแอนิเมชันเอามาเรามาดูตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยดีกว่าด้านซ้ายมือไอตัวนี้ไม่เคยเล่นเลยเว้ย อันนี้มันมีแมงมุมแบบหัวลำโพงไหนลองดูสิไอแมงมุมหัวลำโพงเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> ควรมีแค่3ขาไม่ใช่แมงมุมมั้งเนี่ย skill ขวามือไม่มีครับมีแต่การเล่นแอนิเมชันนั่นเองเอาไว้เปิดเสียงเปิดอะไรอย่างงี้เหรอนี่ไง เปิดเสียงได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่มีลูกเล่นไม่มีแบบหยิบอะไรออกมา Storm นี่ <laughs> ก็ทำได้ประมาณนี้ไม่มี skill อะไรนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะแบบกระตืบพื้น หรือว่าแบบปล่อยเสียงออกจากลำโพงได้อุ้ยมีพังด้วยเหรอพังได้กลับมาฟื้นได้อันหนึ่งก็เป็นไอแบบขาแมงมุมแต่เป็นหัวกล้องนะครับเมื่อกี้หัวลำโพงหัวกล้องนี่ก็ไม่มีเหมือนกันนะด้านขวามือไม่มีเอาอาวุธอะไรออกมาได้แต่คิดว่าน่าจะ <laughs> ปล่อยพลังอุ้ยปล่อยไฟได้เหรอโอ้อ๋อมันเป็นแบบว่าตอนมันจะพังอะนะนี่อะไรอะโอ้ถ่ายแบบถ่ายมุม <laughs> ถ่ายมุมกล้องต่ำก็ได้ด้วย แล้วก็ถ่ายมุมสูงได้อะไรประมาณนี้เหยียบได้นะครับนะคงจะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับผมตัวนี้เอาไว้ถ่ายทอดสดมาต่อไปเรามาดูพวกไททันกันบ้างดีกว่านี่ตัวข้างหลังนี้มี3ตัวกับ3ตัวบนนู้นดีโคตรเท่นะครับผม3ตัวบนนี้เป็นเท่จริงเล่นได้หมดทุกตัวแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูข้างล่างก่อนไหมข้างล่างเราก็เล่นได้ครับเริ่มจากหัวทีวีก่อนแล้วกันตัวนี้มาดูสิน่าจะเท่วุ้ยโคตรเท่ ไอ้คนออกแบบแม่งสุดยอดจริงท่านผู้ชมเอาทีวีมาทำเป็น <laughs> เป็นไททันได้นะครับมี skill ให้เลือกเยอะเลยนะครับผมมาดูอันแรกกันอันแรกคืออะไรโอ้จิ้มซ้ายจิ้มขวาแน่เลยนี่ไงจิ้มซ้ายจิ้มขวาได้นะครับ เอาไอ้เล็บวูล์ฟเวอรีนจิ้มได้อันนี้ เอานี่จิ้มคู่โอเค แล้วก็ hook left ครับไหน hook ได้ด้วยเหรอ โอ้โหมี hook ที่มือ โอเค นี่ แล้วก็ hook ขวา hook ได้2แบบนะครับแล้วก็สุดท้ายลอง cloud step เอ้าก็เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้ท่ามันเหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกันเลย ไหนแอนิเมชันด้านซ้ายมือมีหรือเปล่าหรือว่ามันก็เฮ้ยโอ้โหมันอัปเกรดได้เว้ยฝั่งนี้โอ้มันใส่อุ้ยโคตรเท่โอ้มันเล่นข้างซ้ายมือได้อะเราปิดข้างขวาไป <laughs> ดีนะผมมารู้ก่อนเพิ่งมาเห็นด้านซ้ายมืออันนี้มันอันนี้ได้ท่านผู้ชม นี่โอ้โหแล้วก็เปิดเสียงดังๆได้ครับ Stomp Stomp ได้เหรอ Stomp มือเหยียบพื้น Look around คือมองซ้ายมองขวาเลยครับมองไปรอบๆได้ punch ได้ต่อยได้อันนี้เราเก็บได้ด้วยปะโอ้ระเบิดทิ้งได้ ระเบิดทิ้งได้ ระเบิดทิ้งหมดเลย <laughs> พังหมดเลยเดี๋ยวเราระเบิดทิ้งหมดเลยได้ครับโอ้โหแย่แล้วแล้วเราใส่อีกได้ปะเนี่ย แล้วก็ปล่อยแสงจากทีวีเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชม แล้วก็หยุดได้ครับแล้วก็ทำหน้าได้ด้วยครับเลือกที่จะทำหน้าบนหน้าไอตัวละครนี้ได้เอาใส่ได้ปะเนี่ยโอ้นี่ไงใส่ได้ใส่ได้ <laughs> ทำหน้าได้ทำหน้าแห่งความรู้สึกได้นั่นเองนะครับรู้สึกอะไรก็ทำได้อย่างนั้นรู้สึกข้างล่างจะเป็นคำพูดเฉยๆนะครับทำได้ประมาณนี้เลยกันทำได้เยอะนะท่านผู้ชมต้องเล่นซ้ายมือด้วยนะเนี่ยอย่าเล่นในขวามือไม่งั้นเราประกอบร่างไม่ได้มาดูตัวกลางดีกว่าไอตัวกลางที่ผมชอบมากเลยชอบการออกแบบของเขาครับมันเท่ดีตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็คือ Speaker Titan นั่นเองนะครับก็คือตัวใหญ่มากยังไม่ใช่ร่างอัปเกรดนั่นเองนะครับเรามาดูขวามือก่อนแล้วกัน ถึง skill มันน้อยเนี่ยเราไปใช้แอนิเมชันเอาแล้วกันนะครับมันน่าจะมีอะไรมากกว่าเดี๋ยวลองดูขวามือก่อนแล้วกันมี blast ระเบิดได้ยิงลำแสงออกไปได้ blast high คือลูกใหญ่กว่าเดิมอ๋อยิงสูงยิงสูงยิงต่ำได้ยิงสูงยิงต่ำได้ท่านผู้ชม <laughs> ยิงต่ำได้แล้วก็หยุดได้นะครับอ๋อมันไม่ได้แบบเยอะอะไรแต่ว่ามันแบบว่าขึ้นเมนูมาให้มีการยิงนะครับผมแล้วเราก็ปิดไปได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมาเป็นโหมดบินนี่เลย <laughs> บินได้บินได้เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะท่านผู้ชมไม่รู้คืออะไรโอ้อ๋อยิงใกล้ยิงใกล้ท่านผู้ชมโอเคอ่ะรู้สึกฝั่งขวามือจะมีแค่นี้ครับมียิงนั่นเองลองดูแอนิเมชันบ้างมีอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหพังอีกแล้วไม่เอ้ยลืมไปกดมั่ว <laughs> พังเลยเหมือนจะตัวนี้จะทำอะไรได้ไม่มากอะเนี่ยเอาออกมายิงมีต่อยนะครับมีเปิดลำโพงได้ มีเปิดลำโพงแบบนี้ได้ครับ ทำอะไรได้อีก <laughs> ทำได้แค่นี้ น่าจะประมาณนี้แล้วก็ตบหน้า Stomp คือที่พื้น น่าจะมีเท่านี้ครับอันนี้เยี่ยมเยี่ยมไม่มีอะไรแล้วแล้วก็พังอาวุธได้พังข้าวของของตัวเองเฮ้ยโอ้นี่ โดนควบคุมหมดเนี่ยอันนี้ช็อตรู้สึกจะทำอะไรได้ไม่มากครับตัวนี้น่าจะประมาณนี้ไปอีกตัวนึงก็เป็นนี่เลยครับไททันคาเมล่าแล้วเดี๋ยวลองดูว่าตัวนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะทำอะไรได้เยอะกว่าตัวละครอื่นเยอะเลยนะดูอาวุธมันเยอะมากเลย <laughs> เต็มหลังไปหมดเลยโอเคฝั่งนี้มีแค่2อันเองเหรอเนี่ย Active Jetpack ก็คือนี่ใช้ Jetpack นะครับผมในการบินนั่นเองแค่นี้เลยไม่มีอะไร Equip Shield เป็นโล่ครับนี่ <laughs> ตัวนี้มันมีโล่เป็นตัวเอาไว้กันนะครับสายลับสาย defense นั่นเองจะเป็นสายโล่หรือเปล่าปล่อยพลังออกจากอกได้นะครับตัวนี้เท่ปล่อยพลังออกจากอกได้อย่างกับไอรอนแมนอ๋อแล้วก็นั่งเพื่อปล่อยพลังออกจากอกได้เหรอ <laughs> ให้มันต่ำลงแล้วก็ยืนได้นะครับมีบล็อกมีคัสเหรอโอ้อันนี้พังตัวเองอีกแล้วปะเนี่ยนี่ไงพังตัวเองได้ทำไมมันต้องกดพังตัวเองได้วะเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วเหมือนกันครับส่วนใหญ่กดพังตัวเองแล้วก็เป็นตัว defense แน่เลยนะครับผมตัวนี้ทีนี้เรามาดูไททันตัวใหญ่กันบ้างดีกว่าเริ่มจากซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับอันนี้เป็นคาเมล่านะครับแบบเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับผมโคตรเท่ <laughs> เฮ้ยอย่างเท่เลย กูเท่มากตัวนี้โคตรเท่เท่เท่แบบเท่จริง ดูขวามือก่อนแล้วกันนะครับ skill วิ่งเอาโหหมด skill ด้านขวามือยังเท่เลย use shield เอาโล่มาได้ครับ นี่อันนี้ไม่ใช่เป็นโล่กากๆแล้ว เป็นโล่แบบโล่ใสนะครับ ตรงนี้แล้วก็เอาโล่ลงได้นะครับ ตรงนี้มีอะไรอีก unlock turret เหรอ โอ้โหดูดิ โอ้โหข้างหลังแบบอย่างเท่ unlock turret ก็คือเอาปืนออกมาได้ low shooting ยิงแบบต่ำ โอ้ เท่จัดเลยว่ะตรงนี้แล้วเก็บอ่ะเก็บก็เท่ครับ นี่แล้วก็เอากล้องขึ้นมาแทนโอ้ยไอตัวนี้มันเท่ว่ะลองดูอันนี้ hammer เอาค้อนออกมาได้อีก <laughs> slam hammer ได้ ทุบแบบนี้ อุ้ยแบบนี้ดีกว่าไอแบบนั้นที่ผมเคยเล่นอีกอะ ชื่อมันคล้ายๆกันเลยครับ ชื่อ map โอเค เก็บได้ไหมเนี่ย swing hammer อันนี้ก็สวิงด้านซ้ายแบบนี้ได้ hammer combo ได้อีกเหรอ ไหน combo ยังไง ทุบแบบนี้ดอกแค่ทุบเฉยๆเหรอ โอเค เก็บค้อนได้ครับ <laughs> ค้อนมันอยู่ตรงไหน อ๋อ ค้อนเก็บอยู่ข้างหลังตรงนี้เลย มาเข้าสู่โหมดปืนกันบ้างครับ มีปืน เพราะว่าตัวใหญ่นี่มันอัปเดตครับ มีปืน มีค้อน มี shield ว่าตัวนี้ค่อนข้างครบรถเลยนะเนี่ย มี Equip Blaster เหรอ ไหนลองดูดิ อ๋อ อยู่ที่มือซ้ายตรงนี้ shoot ยิงได้ อ้าวเฮ้ยจะยิงอันนี้ <laughs> ทำไมยิงอันเล็กอะ อ๋อ มันแค่เอาออกมาเฉยๆ โอ้ ปิดตรงนี้ก็ได้ครับ ปิดตรงหน้าอก ปิดตรงหน้าอกได้ เปิดตรงหน้าอกได้ อุ้ยโคตรเท่เลยอะ โอ้เท่จัด โอเค gravity กัน ปืนแรงโน้มถ่วง slam gravity นี่ไง เป็นปืนแรงโน้มถ่วงนะครับตรงนี้ นี่ ประมาณนี้ pull gravity มีด้วยวะ น่าจะเป็นการยิงไหมเป็นการชาร์จก่อนเหรอเนี่ยทำไมมือสั่นๆวะเนี่ย gravity combo ยิง อ้าวทำไมไม่เห็นมีอะไร อ๋อ นี่ไงเนี่ย <laughs> มันไม่ทำอะไรสักที แล้วทีนี้มันไม่เอามือลงเลยทีนี้ <laughs> ทำอะไรได้อีก โอ้มีชาร์จเหรอ อ๋อ ตรงนี้มันต้องเอาปืนมือขึ้นมาก่อนป่ะวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง อ๋อ ยิงปืนฝั่งขวานี่คือมันอยู่อันล่างเลยท่านผู้ชม อ๋อ โอเค ประมาณนี้ และไอ้มือข้างซ้ายนี่เอาลงยังไงวะเนี่ย ผมหาเอาลงอยู่ เอาลงไม่ได้ นี่ไง เอาลงได้แล้ว โอเค ตัวนี้ทำได้เยอะมากเลยนะครับ แถมยังมีแอนิเมชันน่าจะประกอบร่างได้ป่ะวะเนี่ย ไหนนี่ไง นุก ไหนลองดู นี่ โอ้ ระเบิดตัวเองเหรอ อ๋อ มันระเบิดตัวเองจริงด้วย ลุกขึ้นมาก่อน ลุกขึ้นมาก่อน ลุกขึ้นมาได้ ลุกขึ้นมาได้ เว้ย ระเบิดตัวเองเฉยเลย ทำอะไรกับตัวเองได้เยอะเหมือนกันเนี่ย นี่แล้วก็เอาออกได้นะครับผม ทำอะไรได้อีกวะเนี่ย ส่วนใหญ่ระเบิดตัวเองทั้งนั้นเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม ระเบิดตัวเองมาทำไมวะเนี่ย โดนจิ้ม โดนทำ damage ใส่อะไรประมาณนี้ ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกัน มีอะไรบ้างวะเนี่ย มันพลังมันเยอะมาก ปล่อยพลังออกจากหน้าอกได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็บินได้เหมือนกัน มันต้องบินได้แล้ว มีปีกข้างเดียวด้วย โถ่เอ้ย ผมว่าตอนนี้มันใกล้พังแล้ว ผมกดเล่นจนมันใกล้พังแล้ว <laughs> โดนช็อตโดนอะไรหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชม พังหมดแล้วมาลองดูตัวกลางดีกว่า ตัวกลางนี่ทีวีนะครับเวอร์ชันอัปเดตไททันทีวีเวอร์ชันอัปเดตน่าจะเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับไอตัวนี้มันก็เท่เหมือนกันนะจริงๆมันเท่ตั้งแต่ตัวก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็มี skill เยอะมาก skill โคตรเยอะ Flame Screen Flame Screen คือปล่อยนี่นะครับผมเป็นไฟจากทีวี <laughs> พ่นไฟออกจากทีวีได้นั่นเอง เอ้ยเท่นะ อันที่ 2 เป็น pull out laser คืออะไรอ่ะอุ้ยเอาเลเซอร์ออกมาจากบนหัวได้นะฮะ อ๋อปล่อยไฟจากด้านซ้าย อ๋อจากด้านไหล่ซ้ายก็ได้เออแล้วปล่อยไหล่ขวาไม่ได้เหรอวะเนี่ย อ๋อนี่ไงได้ แล้วมันไม่อยู่ใกล้กันด้วยนะ skill ท่านผู้ชมต้องดูดีๆนะ <laughs> อยู่ห่างโคตรห่างกันเลย อันนี้ล่ะ นี่คืออะไร โอ้ จอแดงจอแดง ไอจอแดงนี่ต้องมีกันทุกตัวท่านผู้ชม แล้วก็ purple screen สีม่วงเหรอ ไหน อ๋อ ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือมีเหมือนกันนะครับ รู้สึกแต่ละแสงนี่ความสามารถจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อุ้ยมีปล่อยแบบอันใหญ่ด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ ปล่อยแบบทั้งหมดเลยท่านผู้ชมอันนี้ กดปิดได้ปะกดน่าจะมันจะน่าจะต้องกดปิดได้นะ ส่วนใหญ่เป็นการปล่อยแสงจากหน้าจอเนี่ย อันนี้ก็ purple screen อีกแล้วครับ ปล่อยแสงจากหน้าจอเป็นสีม่วงได้นะอย่างตัวนี้รู้สึกจะเอาโล่ออกมาได้นะครับ equip shield เหรอ ไหนลองดูสิ โล่ของตัวนี้เป็นยังไงวะเนี่ย เอ้ย นี่มันโล่เนี่ย ใช่ปะเนี่ย shield อัปเดตแล้วนะอันนี้ <laughs> ขึ้นมา shield อัปเดต ไหนลองดู มีทำอะไรได้อีก ปิดหน้าจอใส่เกาะตรงไหล่ได้ครับ เอาเกาะไหล่ออกได้นะครับ นี่แล้วก็จิ้มได้เหมือนเดิม จิ้มซ้ายจิ้มขวาได้นะครับ จิ้มค้างได้ด้วยเหรออันสุดท้ายนี่คืออะไร อ๋อยิงเลเซอร์บนหัว นี่มันชอบมาอยู่อันสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชม ถ้าเราอยากยิงเลเซอร์นี่เราต้องใช้อันสุดท้ายเนี่ยชาร์จแล้วก็ยิงเลเซอร์ออกไปได้นะครับ แบบนี้ โอ้โห <laughs> ฉีดยาวเลยกดหยุดได้นั่นเองอู้ทำอะไรได้เยอะมากตัวนี้ซ้ายมือนี่เอาไว้พังอีกไหมเนี่ย equip sword ดาบไหนนี่ รู้สึกมันจะเป็นท่าทางต่างๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอามีดออกมาได้อย่างเดียว นี่ไงเฮ้ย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 โอ้โอ้ <laughs> มันพุ่งเลยเหรอ พุ่งทิ้งดิ่งเลยเมื่อกี้ นี่แล้วก็พังได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมลองกดรัวๆไปก่อนดิมันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ทำได้หลายอย่างเลยนะท่านผู้ชม เอาทีวีออกมาได้ด้วยนะครับตรงนี้เอาทีวีออกมาเคียงข้างวิถอดหัวได้ มาแล้ว <laughs> มันจะเป็นถอดหัวแบบยาวๆออกมานี้ได้ play music ได้โอ้โหเยอะมากทำได้เยอะมากท่านผู้ชมลองดูดิโอ้โหคือส่วนใหญ่พังทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยผมกดมั่วๆแล้วผมจะกดมั่วๆนี่ไง <laughs> โอ้โอ้ พัง พังแล้วพังแล้วเอานี่ระเบิดระเบิดเละเทะไปหมดเละเทะไปหมดตอนนี้นี่ผมกดมั่วมากเลยโหแล้วดูดิอุ้ย skill เขาเท่มากเลยเนี่ยแสงของ skill นี่คือแบบเท่มาก ใช้ได้เลยนี่มันเอาไว้ใช้ warp บ้างรู้สึกโอเคเดี๋ยวเราตัวสุดท้ายอย่างนี่เลยนะครับ Speaker Titan อัปเดตเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองนะครับผมลองดูเป็นยังไง คือตัวใหญ่คือ skill มันเยอะมากท่านผู้ชม skill แบบเยอะมากๆ อันขวามือนี่น้อยไปเลยฮะแต่ซ้ายมือนี่เยอะมาก แต่ส่วนใหญ่จะมีเป็นพังทั้งนั้นเลยนะ พังแบบของพังอ่ะไหนลองดูมีอะไรบ้างครับอันแรกวิอะไรอ่ะเปิดหน้ากากเหรอ เปิดหน้ากากใส่หน้ากากได้โคตรเท่มันเหมือนหมวกมากกว่าเนี่ยแล้วก็เอามีดออกมาได้ตัวนี้ส่วนใหญ่จะมีมีดนะอันนี้เป็นมีดคู่แล้วนะครับนี่เอามีดจิ้มได้ เป็นมีดคู่มีดคู่ Unlock Buster หมอนี่ฮู้ ยิงได้ใช่ไหมเนี่ยนี่ยิงได้ จิ้วได้จิ้วได้ยิงต่ำยิงสูงยิงกลางได้ ยิงต่ำได้โอเค เฮ้ยเท่อันนี้เท่อยู่ใช้ได้เลยครับ Buster เอาลงได้นะครับโอเคไหน step 2คืออะไรอันนี้ step 2อ๋อก็คือฟันมือซ้ายมือขวาได้นั่นเอง double step ฟัน2มือใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้เน้นใช้มีดเหรอเนี่ย ตัวนี้ด้วยแล้วกันหมอ ปล่อยแสงจากหน้าอกอีกแล้ว นี่เป็นแสงยาวอ่ะ ตัวโคตรเท่เลย เราต้องกดปิดด้วยนะครับถ้าเราไม่อยากเล่นต่อ <laughs> ไม่กดปิดไม่ได้มันปล่อยยาวเลยแล้วก็มีปล่อยต่ำได้นะครับปล่อยต่ำได้ แล้วก็ปล่อยสูงปล่อยสูงนี่ก็คือยิงขึ้นท้องฟ้าไปเนี่ยประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรนอกนั้นก็เป็น360แล้วท่าหมุนใช่ไหมเนี่ยหมอนี่แหละท่านี้แหละเฮ้ย ฮู้ โคตรเท่ท่าประจำ <laughs> ท่าประจำของตัวเขาเลย โอ้เปิดเสียงได้ด้วยเหรอ อ๋อเปิดเสียงได้โอ้โหไม่เอาเสียงน่ารำคาญมากเลยตรงนี้โอเคเรามาดูฝั่งซ้ายมือบ้างดีกว่าเฮ้ยไอ้สีทองนี่คืออะไรผมลองกดดูไม่รู้เหมือนกัน อ๋อโดนนี่ไงโดนเหมือนโดนควบคุมโดนควบคุม หัวช็อตหัวช็อตได้โอเคเราปิดหัวช็อตเรียบร้อย ปิดหัวช็อตคือกดอีกทีนึงก็ปิดหัวช็อตได้แหละครับผมทีนี้มันก็เหมือนแบบนั่งนิ่งแล้วเอ้ยลุกขึ้นมาได้ไหมเนี่ย <laughs> ลุกขึ้นมาก่อนไททัน โอเคทำได้ครับ sound boom บอ รู้สึกตัวหนังสือสีแดงจะเป็นทักษะ skill นะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นวากร้องเฉยๆนะครับ เริ่มแล้วเริ่มมีทำให้พังแล้ว เฮ้ยมีระเบิดด้วยว่ะ get nuke อีกแล้วว่ะไหนลองดูดิ ไหนจะโดนอะไร โอ้ <laughs> ทิ้งตัวทิ้งตัวชอบการที่มันมีให้พังจังเลย เนี่ยมีเหมือนโดนปล่อยมาให้พังนะครับ อย่าเข้ามาอะไรอย่างงี้เหมือนเป็นฉากนี่ไงโดนระเบิดแขน ไฟเพิ่งจะมาให้บิน ตอนนี้แบบว่า <laughs> ไม่มีอะไรแล้วโอเคประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมคือมันทำอะไรได้หลากหลายมากเลยนะถือว่าแบบนี้ทำดีมากเลยครับโมเดลตัวละครก็สวยเอฟเฟกต์ก็สวยนะครับผมโอเคลองเข้ามาเล่นกันได้ครับเดี๋ยววันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเลยกันนะครับผม